ทางโน้นได้ยินเสียงไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
โอ้ยทำไมเสียงเบาจังของเราทำไมเสียงเล่นที่รู้เหรอเอาเล่นที่
อ้าว
จริงๆคอมอาจารย์ปิดคอมหมดอาจารย์ปิดคอม
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
เขา
เสียงอาตมาดีนะเมื่อวานนี้แหบโอ้ย
เร็ว
วันนี้หายแหบแล้ว วันนี้เสียงหองแล้ว ไม่แหบแล้วหองแล้ว
ทางนี้พร้อมแล้วนะครับทางนี้พร้อมแล้วนะครับ
อ้าวพร้อมมาครับ
ทางโน้นได้ยินเสียงชัดไหมครับ
ได้ยินได้ยินได้ยิน
อ๋อกราบนมัสการพ่อครูครับ
แสดงว่าหูยังดี ได้ยินแสดงว่าหูยังดี ใช้ได้
ครับ ครับพ่อครูครับ ขออนุญาตรายงานสถานการณ์สักนิดหนึ่งรายงานสถานการณ์แล้วก็ขออนุญาตขอเมตตาคำปรึกษาจากพ่อครูนะครับ
เอาเลย
ครับสถานการณ์ที่เรามาชุมนุมกันโดยภาพรวมเป็นไปด้วยดีนะครับโดยภาพรวมเป็นไปด้วยดีมวลชนก็การประสานงานกันกับ องค์กรที่เกี่ยวข้องก็เป็นไปได้ด้วยดีแล้วก็ร่วมไม้ร่วมมือกันดีมวลประชาชนมามากขึ้นมากขึ้นนะครับ ตอนนี้ในเรื่องของการ ปักหลักพักค้างนั้นเรารอจังหวะที่เหมาะควรอยู่นะครับรอจังหวะรอองค์ประกอบที่เหมาะควรค่อยปักหลักพักค้างครับ
อืม อืม
หมายถึงว่าการ ตั้งหมู่บ้านสาธารณโภคี
เออเออ
นะครับหมู่บ้านคนดีนั้นตอนนี้รอเซตตัวอยู่นะครับรอจังหวะที่ลงตัวตอนนี้เราก็ส่วนหนึ่งนอนพักค้างส่วนหนึ่งก็ไปกลับครับ
เออ ไม่น่าจะมีอะไรเพราะว่า แนวโน้มของคปท.เขาไม่ได้มันคนมันแอนตี้ทางด้านอีกฝากหนึ่งอยู่แล้ว มันชัดเจนอยู่แล้วเนี่ย มันไม่มีปัญหาอะไร มันชัดเจนแล้วมันคนละฝั่งฝากกัน
ครับผม
เราก็ต้องมารวมผนึกกัน ฝ่ายที่จะบวกก็บวกฝ่ายลบก็ มันก็เป็นมันจะไม่ลบฝ่ายลบมันจะยังไงก็เรื่องของเขา เขาจะหาเล่เล่นเล่เล่นเอาบวกไปบวกด้วยเอาลบผนึกลบไปเต็มที่อะไรก็เรื่องของเขาแต่ของเราไม่มีด่างพร้อยไม่เอาลบมาแทรก มีแต่บวกอย่างเดียวอะไรเงี้ย ส่วนเขาจะเละเละเทะๆเอาทั้งบวกทั้งลบอะไรมาแทรกมาแซงอะไรเรื่องของเขา เราคิดว่านะ <coughs> เราไม่มีอะไรแฝง เราทำงานบริสุทธิ์ใจที่สุด เพราะฉะนั้น จะเป็นหลักกฎหมายที่เขาออกไว้ก็ตาม ด้วยเจตนารมณ์ของเราเต็มที่ ก็ตาม ลองให้มันเกิด นะเกิด phenomenal เกิดปรากฏการณ์จริงของแนวคิดกับการปฏิบัติจริงเนี่ย มันจะได้ดีที่สุด ออกมาอย่างไร มันยังไม่มีคนทำ มันยังไม่มีคนจริงมันยังไม่มีคนรู้ และตั้งใจอย่างบริสุทธิ์จริงๆเหมือนอย่างที่ เราคิดว่าเราเป็นนะเราคิดว่าเราบริสุทธิ์ใจจริงๆ ก็ทำดู นะมันเป็นโอกาส มันเป็นโอกาสมันเป็นวาระที่มันถึงวาระแล้ว ก็เอา มันเป็นโอกาสที่เราจะต้องทำ เราทำได้มากที่สุด เท่าไรเท่าไรก็นั่นแหละก็จะเป็นตัวปรากฏการณ์ขึ้นมาในสังคมมนุษยชาติ เพราะแนวคิดอย่างที่เราคิดเนี่ยยังไม่มี ถึงจะมีแนวคิดก็ยังไม่มีคนลงมือทำเพราะยังก็อยู่ที่ว่าเราจะต้องทำขึ้น เมื่อเราทำขึ้นมันถึงจะมี ก็ตอนนั้นเองอ่ะ เอาเริ่มต้นทำ
ครับผม ครับรับนโยบายจากพ่อครูครับ
เอาเลยเริ่มจากศูนย์ขึ้นมาหนึ่งมาสองเร็ว
ครับ ครับ <laughs> ถ้าอย่างนั้นก็ เอาตามนโยบายของพ่อครูนะครับเริ่มต้นไป
เอาเลย เอาเริ่มต้นหนึ่งขึ้นมา
ครับผม
มีโบชัวชุมนุมอะฮะเขาจะให้พิมพ์ใหม่เมื่อเช้าผมเอาไปคุยโบชัวอันนั้นอะเห็น
ครับ
สนใจ โบชัวชุมนุมอาจารย์หมอเขียวเคยเห็นไหม Neo Protest อ่ะ
ก็เห็นครับถ้าได้ข้อมูลจะดีมากเลยครับจะได้ทำโบรชัวร์เผยแพร่ไปด้วยครับผม
เอาที่มีใครมีให้มั่งเรามีใบเดียวหวงนะ
เอาวันนี้จะไปเดินที่ไหนนะ
เรามีเหลืออยู่ใบเดียวหวง อ้าวมีเอาไปเลย
วันนี้เราไปที่ โรงพยาบาลตำรวจครับ
นี่เขาอุตส่าห์ใครซีลไว้ให้ก็ดีแล้ว มีอยู่แผ่นเดียวอ่ะ
อาจารย์เชิญชวนคนไปรวมกันที่ไหนกี่โมงนะยังไงนะ
เชิญชวนไปรวมที่สี่แยกสีลมครับสี่แยกสีลม9 นาฬิกาครับ
ใช่
สี่แยกสีลม9 นาฬิกาจะไปที่โรงพยาบาลตำรวจเพื่อ
นะ
ยื่นอะไรให้ใครหรือเปล่า
อ๋อตอนนี้ยังไม่ได้ยื่นอะไรให้ใครครับไปคปท.เขานำครับเราไปสมทบเขาจะไป
อะไรเนี่ย
คปท.
สอบถามคปท.จะไปสอบถามรายละเอียด
ใช่เนี่ย Neo Protest
เกี่ยวกับการเจ็บป่วย การเจ็บป่วยของ ทักษิณ ก็จะได้ไป
เนี่ย
คุยอะไรกันครับผม
มันก็ยังเป็น Neo Protest อย่างเดิมอะ มันไม่ใช่ม็อบ
ครับ
มันเป็น protest และมันก็เป็น protest ที่ neo ด้วย new ด้วย มันเป็น protest ที่ neo ด้วย มันอยู่ในตัวของมันเองเดี๋ยวนี้มันก็ยังครองตำแหน่งอยู่ neo protest อย่างเดิมอะ
ครับ
เอาไปดำเนินดูแค่นี้เนี่ย brief เป็นหัวข้อเป็นข้อ สั้นๆสั้นๆสั้นๆนี่ ทำได้ครบนี่คือเหลือแกะกินแล้ว
ได้เนื้อหาแล้วครับได้เนื้อหาสาระได้ทิศทางแล้วครับผม
อ่า
งั้นก็กราบขอบพระคุณพ่อครูสมณโพธิรักษ์และก็ สมณะทุกท่านนะครับ ขอบพระคุณมากครับ
มีอะไรก็ส่งข่าวนะสาธุ
อ้าวอ้าว
ครับกราบนมัสการครับ
ชั่วโมง